วันนี้เรามาคุยเรื่องน้ำที่สามารถซึมเข้าไปใน ช่องเก็บสัมภาระรถได้ครับ ก็ หลักๆก็ มาจากตรงนี้ที่เสื่อมสภาพเห็นไหมครับมันมีแกลบ ก็เดี๋ยวเราจะมีวิธีแก้แบบ ง่ายๆครับ ก็ใช้ยาง รถยนต์นี่แหละยางจักรยานจะได้ ตัดแล้วก็เดี๋ยวมาปิดครอบ ข้างบนดูอีกทีหนึ่ง เป็นการ modify นะ ก็อาจจะช่วยให้มันเข้ายากขึ้น มาดูกัน